Select the suit you wish to pilot. All clear. Heading out. Your goal is to capture the target waypoints. The mission is about to begin. All pilots, prepare to attack.
เอก่อน
Launch time. I'll patch you up. Preparation complete. Pilots, begin your assault. Right. Ready to go anytime. Good luck out there. Fight well, pilots.
ไม่ทัดอยู่กลางอากาศนะ
เฮ้ยไม่ครับห้าวขนาดนี้เลยเหรอ
อยู่ใน
ฝั่งนั้นมีชิเดไม่ใช่ซาซาบิ
มี เทลไรเดอร์ครึ่งหลอด
เดี๋ยวครับจะตายอ่ะ
หิวอยู่
ผมจะแตกเหมือนกันNANA ฮิวข้างหลังนะ
เทลไรเดอร์โล
เดี๋ยวครับตาย
โอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้โห
ที่หลังเหรอ
หลังสิคุณผมโดนหลังแอนอยู่เนี่ย
รอรอรอ
แต่ละแต่ละ
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้
รอรอรอ
ยิวไม่ได้เลยต้องพูดอย่างนี้ ซาคุมันเล็งแต่ผมอ่ะไอ้เหี้ยแบบ
ข้างบนสองครับ
พยายามนี่
โอ้โหปิง
แตกปีโลแตก
มันปิงจริง
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ยุบชาในตาย
เอเชียตาย
โลครับโล
เอเชียรอ
อ่า
ได้อยู่
วางป้อมข้างบนดีกว่าครับวางป้อมข้างบนดีกว่า
ได้ครับได้ เดี๋ยวผมวางป้อมบน
แตกครับ
วางเอ้าเอ้าวางแล้วพัง what the fuck ผมยื้ออยู่
ตายไม่ได้ตาย
วางแล้ววางแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วครับ เปลี่ยนใจแล้ว
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
บาบาทอสบาบาทอสบาบาทอส
แม่งโคตรมืดเลยมองไม่เห็น
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นะ แทงโดนกระทืบ
มันปิงจริงผมรู้สึกได้
ลองครับบาบาทอสมาละ
อาบาทอสได้รูนะ
โดนดึงได้ไงวะน่ะ
นิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะไอ้ที่แม่งควรจะได้ควรจะโดนแม่งไม่โดน
โอ้ ย โอ้โห ไม่ต้องครับไม่ต้องหลังเข้าครับหลังเข้าตลอดเลย
ไม่เป็นไรผมโอ้โหเลยซ้ายแตกหมด
แต่ครับ
อย่างดูเล่
มึงดึง
ผมต้องอยู่แนวหน้าว่ะอยู่หลังไม่ได้แล้วแม่งไอ้เหี้ยแม่ง ซาคูแม่งเล่นแต่ผม
อาซาบิโลจัด
ได้ปีล้ม
เฮ้ยโดนดึงอะไรวะเนี่ยเอ้า คือ
โอ้ยโดนได้เหรอวะ
ขนาดอยู่ งงอ่ะอะไรวะคือแบบอยู่กำแพงติดดึงทะลุกำแพงมาเฉย
เก็บไว้สองตัวแล้วเข้าไปได้ปะ
เราได้พอแล้ว
อุ๊ย ไม่น่าแหลมเลย
ผมยืนในไซส์อยู่แล้ว
ระวัง
แหลมไปหน่อยเมื่อกี้
โอ้ยเหี้ย
ผมกำลังไป เดี๋ยวไปฮิวให้อ่ะ
โอ้
โอ้โหเชี่ยไม่ได้วางอะไรเลย
ไม่เห็นจังหวะแม่งกระโดดเลยเห็นแต่จังหวะลงพื้น
แบบลงปุ๊บ
ใช่ปะ
เออโดดปุ๊บลงปั๊บเลยอะ
เป็นเหมือนกันว่า
ที่ว่าอยู่ข้างหลังละมั้ง เฮ้ยมันดึงเพื่อน
เฮ้ยโอ้โห ยิงไม่ทันอ่ะนิดเดียว damage นิดเดียวเอง
ไปเปลี่ยนไซส์นะ
เอาเลยครับ
ถ้า ผมได้สามแล้ว
ผมฮิวไปละ
ผมกระทืบแซกอยู่ขอหิวหน่อย
เอาเลยแจ็คมันเล็งแต่ผมอ่ะไอ้ห่านี่
ขอหิวหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแจ็คมันเล็งแต่ผม ไอ้ซาคูอ่ะซา
ผมกระทืบตายไปแล้ว
ไม่ไปถึงตัวไอ้ซาคูมีไหม
ไม่ดีเหรอ
ครับตายเทียบครับ
ผมฮิวอยู่นะฮิวอยู่เดี๋ยวชุบให้ชุบอ้อไม่ทัน ซาซาบิโอ้ยมึงจะเอาอะไรกับกูเนี่ยอ๋อไม่เอา ตัวอื่นไม่ตั้งเยอะนั่นไง
อยู่คนนี้อยู่คนนี้อยู่
นั่นไง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ซาคูเมรีกับเฮียซาคูมันพร้อมใจกันเล็ง
ตายตายตาย
จากกูโดนลุมตีนครับ
โอ้ยกูเล่นซาไม่ใช่พวกมึงจะมาหากูอย่างนี้ ตัวอื่นก็มี
ไม่เป็นไรมันไม่เอาไซส์เลยทีมเนี้ย
ตากูบังดี
อ๋อ มาละมาละ ระวัง
โอ้ย มาหากูทำไมเนี่ย
หิวไว้อยู่หิวไว้อยู่หิวไว้อยู่ ผมมีอันติละ โอ้ยเฮียอันติไปเลย
ไอ้เหี้ยจังหวะ ปาดาบก็คือตายเลยไม่เป็นไรชนะละ
โอ้ ไม่ได้นะพวกมึงเนี่ยพวกมึงซาคุไม่ได้นะ ไอ้ เกิดมาปุ๊บไอ้เฮียรอดักหน้าบ้านโอ้โหเจริญพรเห็นลูกโอ้โห
มีคนโดนรุม
พอหนีจะถึงบ้านพวกมึงก็มากันโอ้ตายแล้วไอ้เฮียไม่ได้เข้าบ้านสักที
มีคนไม่ได้เล่นครับ
ไม่ต้องเดิน
ตกมาซิลเวอร์รู้สึกชีวิตชิลขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเราดูว่าตอนนี้มันบวกเท่าไหร่
อืม เอ๊ะอาจจะบุกเยอะก็ได้
อยากร้องไห้เมื่อกี้โหเอล80เนี่ยสองสั่งสามเกมอะ
อืม
น้ำตาซึมแล้วเนี่ย
เออจัด
เอ๊ะแต่ผมลบแค่26เองมั้งเอ๊ะลบแค่26
ซิลเวอร์ผมขยิมหกครับผมโก
โปรลดเยอะครับ
โกเนี่ยห้อง
ตาร่วงนึกสภาพถ้าไดมอนด์น่ะ
อ่าเอียน
มันต้องปรับจริงอะไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้หรอก
หรอ ผมว่าซีซั่นแรกอะซีซั่นพิการซีซั่นพิการจริงซีซั่นแรก
ยิ่ง ถ้า Diamond Master มันไม่ลบแบบ200เลยไงวะ
โอ้มีความเป็นไปได้นะ
เล่นเล่นเพิ่มทีละแบบ50 60ลบ200ห้องตาย
เออ กลัวมันจะเพิ่มทีละ10กว่าดิ
เออ เฮียเสียวขวามา มา
เพทัศน์มันเฟี้ยวจังวะ
มันมานี่ผมเข้าบ้านแล้วนะ
รอยสาย
เฮ้ยไม่เอา
โลโลโลมาทอดโลมาก
ครับก็โลข้างหลัง
โอ้ทัศน์ตาย
ขอฮิวหน่อยครับดีเซน
อ้อมหลังตัวหนึ่งนะอ้อมหลังอ้อมหลัง
เฮ้ยผมไม่มีฮิว
ผมฮิวฮิวอยู่ฮิวฮิวฮิว
ผมมีแต่ฮิวแมปอะฮิวแมปมันเดินไปเก็บเลย
อ้าข้างหลัง
หลังตัวนึงดิ
ระวังระวังหลังเข้าหลังเข้ากูรู้ซาคุมึงกูรู้มึงต้องมา
ไปให้ผมไปให้ผมไป
เกผมไล่ฮิวทุกคนอยู่
โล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 
แม่งตีนจริง
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงมาอีกแล้ว
โปรแม่งหวาบอุ้ยชิบหายแล้วกูมันทุบได้ไงวะ
ชักรู้ตายไป
ทับจะตายซ้ายมือ
ไอ
บนบนบน
อาชิมาอาชิมา
อาจิมาข้างบนน่ะ
อาชิมาอาชิมาอยู่บนระวังปลาหัวผมฮิวให้อยู่
ช่วย ยิงหน่อยดิโอ้ย
เทียบมันวัดติดมาด้วยเหรอ
ครึ่งครับ
ไอ้เหี้ยตัวมันว้าร์ปแล้วเนี่ยไอ้ตัวมันท้อน
เอ้ยเปิดโปรปะเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหลังแต่ผมแตกคืออะไรวะ ผมอยู่ที่เก็บเลือดแต่มันอยู่ที่ประตู
มันปิงหรือรถปิง
อ่าบาบอลขึ้นจากข้างล่าง
ปิงปิงป่ะ บนบนเยอะมากบนเยอะมาก
อุ๊ย เออ
ยืนพอยไว้9 วิอดทนไว้
ฮิวอยู่ฮิว
ผมชุบ เปลี่ยน
ฮิวฮิวอยู่ฮิว โอ้ข้างบนโคตรเยอะ
ขอฮิวนะครับเพทัศน์
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ใจ ยืนแห้งอยู่
ใจเย็นครับฮิวฮิวมีตัวเดียวครับทุกคนไม่ต้องรีบร้อน
เดี๋ยวผมต้องการตัว
ฮิวฮิวตัวฮิวตอนนี้กำลังเอาตัวรอดจากเยอะซาคุอยู่
เน้นเยียหลังเพื่อนนะ
เอาอีกแหละไม่เอามาทำไมเนี่ย
มันอยากได้ผมครับผมเลือดน้อย
เพราะว่าเพลไรเดอร์มันก็เอาอีกแล้วไม่ดีไม่ดี
What?
ชุบอยู่ชุบอยู่ไม่รู้ได้ป่ะไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้าไอ้เชียได้คิวเฉย
บอสมันวาร์ปจังอ่ะ
จริงอ่ะ
เนี่ย
เล่นไม่เอาไซส์ก็ชิลครับ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
มันเบียดที่อะไรวะน่ะ อุ้ยโอ้โหไม่ทัน
โอ้มา ได้กลิ่นแล้วซาคุกูรู้วางป้อมแล้ว
เอาไมฮีโร่มาเล่นละ
ฮิวฮิวละผมมีอันติ
ไม่ไหวอ่ะมันนั่น
อ๋อเฮียไม่ได้
อุ้ยเหี้ยปลาติดชิบหาย้
ไอ เฮียซาคุมาเอาแล้วช่วยด้วย
เออ
อย่า
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไม่เอา ไอ้เหี้ย มึงอย่า
ไม่ท้าถอยไหมอ่ะไม่ท้าถอยผมหน่อย
ยังรอดอีกเหรอ โอเคไม่รอดแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่ผมไล่ชุบอยู่
ขอยูหนะครับ
อ่ะ
เอา
ไมฮีโร่ไมฮีโร่
โอ้โห
โอ้มายูติ
หันไปหาเพื่อนไง
ดสตันได้เฉยนะมาฮิรู
โอ้มันยืนรอเลยวะ
ระวังระวัง เฮ้ยระเบิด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 
ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงได้ โอ้
ปะท้อเม็ดเดียว
ยิงไปละ ปาละ ข้างบนเยอะ
สวยสวย
สวย
เวทาโลอ่ะ
มาฮิรูตาย
เจ็บเดี๋ยวเก็บศพก่อนโอเค
ซาคุข้างหลัง
เนี่ยแต่ละ
ไอ้เหี้ยผมกด E ไม่ได้ไอ้เหี้ยกด E บัก ไม่นะผม E บักอะตั้งร่างเครื่องบินไม่ได้
จะจบแล้วจะจบแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไม่เป็นไรปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ซอสมันชอบจะเล่นผม
ผมเก็บไว้แล้วสบาย ไอ้ อย่า ช่วยด้วย กูเมลีเล็งไม่ได้นะอย่าเล็งกู
รอ
สงสารวะ ไอ้เหี้ย support แม่งอนาถสัส
เกม เกมมึง cap point นะไม่ใช่เกมไล่ฆ่า support ตลกวะเนี่ย
ไปถึง support มัน
support เนาะ support เราโดนได้กระทืบอยู่
อะไรวะ
คุณก็คิดซะว่าเล่น Dead by Daylight อยู่
โอ้ทุกคนแบบไม่สนใจ cap point แล้วมันมาเล็งโอ้ซับโอ้โอเค
โอเค
แล้วกูแบบไปเยี่ยทุกคนเล็งเล็งเยี่ยเล็งแบบไปเยี่ยตามกิจถึงหน้าบ้านอ่ะโอ้ย
ทำไมเขาไม่เรียกยูนิคอร์นบ้างหนอ